ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง ในกทม พบว่าตัวการที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 มาจากไอเสียรถยนต์นะครับ นักวิจัยไทยทดสอบเก็บตัวอย่างฝุ่น 3 พื้นที่ในกรุงเทพมหานคร แถวอารีบางนาและดินแดงอะไรพวกนี้ เป็นพื้นที่เป้าหมาย แล้วนักวิจัยเน้น นักวิจัยนาโนเทคของสวทช.อะไรพวกนี้พัฒนาออกแบบและออกแบบเครื่องเก็บตัวอย่าง ร่วมกับอุปกรณ์ nano sampler สามารถเก็บและแยก ตามขนาดฝุ่นได้ 6 ระดับชั้นนะครับผลการวิเคราะห์พบว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจากไอเสียรถยนต์เนี่ย มีมากที่สุด นะครับรองลงมาก็คือฝุ่นจากกิจกรรมก่อสร้างอะไรพวกนี้ จึงนำไปสู่การหาทางป้องกัน ให้ดีขึ้น ช่วยลดมลพิษ จากต้นทางหรือแหล่งกำเนิดได้ดีขึ้น ถ้าเรารู้ข้อมูลแล้ว นะครับผลจากการสำรวจยังพบว่าดินแดงมีความเข้มข้นของคาร์บอนสูงที่สุด ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงอะไรพวกนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการเผาไหม้เช่นโรงงานอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิง หรือการเผาในที่โล่งอะไรพวกนี้ ก็ยังเป็นปัญหาเหมือนกัน นะครับ ขั้นต่อไปสวทช.จะเก็บตัวอย่างในจุดแหล่งกำเนิดฝุ่นเช่นฝุ่นจากท่อไอเสียรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงต่างๆกัน ฝุ่นจากการ ผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ คาดว่าข้อมูลที่ได้ จะ เห็นสารที่เป็นตัวชี้วัดของฝุ่นในแต่ละพื้นที่ได้ ในอนาคต จะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุด แล้วก็ถูกทางมากที่สุด นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ